ไปดูหน้าร้อนนะหน้าร้อนค่าไฟจ่อกันจะขึ้น นะครับเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปแต่ว่าทางสอท.หรือว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่ไปรอตรงนู้นต้องตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ค่าไฟมันจะพลิกเดือนเมษายนนะครับเพราะมันร้อนจริงๆนะครับ นายเกรียงไกร เธียรนุกูลครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.ออกมาประเมินว่าเดือนเมษายนปีนี้นะครับโอกาสที่ปริมาณการใช้ไฟสูงสุดของปีหรือว่าพีคเนี่ยจะไปแตะระดับ 30,000 เมกะวัตต์ขึ้นไปนะครับซึ่งรัฐบาลเองเพิ่งประกาศปรับขึ้นค่าไฟแปรผันอัตโนมัติหรือว่าค่า FT ในงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีนี้ไปอีก 23.38 สตางค์ต่อหน่วยซึ่งอันนั้นจะทำให้ต้นทุนค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในทุกด้านรวมถึงต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการก็คงจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยแหละครับเพราะว่าค่า FT ขึ้น แม้ว่าทางภาครัฐเองจะออกมาตรการเข้ามาลดภาระค่าไฟสำหรับประชาชนผู้ใช้ไฟน้อยนะครับคือไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนเนี่ย
ครับ
โดยเขาจะลดค่า FT ให้22 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 23.38 แต่จะลดไป22ดังนั้นเพิ่มมานิดเดียวนะครับสำหรับผู้ใช้ไฟน้อยก็รวม4เดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงสิงหาคม แต่ทางสอท.ครับโดยท่านรองประธานสภาบอกว่าไม่น่าจะเพียงพอครับอยากจะวิงวอนภาครัฐให้ออกมาตรการเยียวยารายจ่ายของประชาชนเพิ่มเติมมันหน่อย หรือว่าให้พ้นฤดูร้อนไปก่อนนะครับเพราะว่าปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อยากให้ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับ
เป็นเดือนที่ใช้เยอะเนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็ตามมานะครับก็เดี๋ยวรอดูจะมีมาตรการมีแนวทางอะไรออกมาหรือเปล่านะครับ